สวัสดีสวีเดนจ้า เพื่อนๆ ดูผลงานแม่ใหญ่นาง นี่แม่ใหญ่นางซื้อมาแล้วก็ปลูกด้วยตัวเองนะจ๊ะเนี่ย ดูฝีมือในการปลูกนะคะ ได้กินผลอยู่นะจ๊ะ เนี่ยแดงเต็มต้นเลยจ้า กินส้มก็ได้เด้พี่น้อง นี่ ลูกก็สวยสวย สวยแบบสีสวยมากๆเลยจ้ะ วินแบร์นะจ๊ะ วินแบร์ สวยงาม กินส้ม อัน รสชาติก็คือบักยมบ้านเฮาแหละเพื่อนๆ อันนี้บางเทื่อกันบ่มีบักนาว แม่ใหญ่นางก็เอาตัวนี้แหละจ้ะ เอาหน่วยที่เขาสุกแดงๆนี่เนาะ เอาไปแล้วก็ไปบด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  อัน ส้มแทนบักนาวได้จ้ะ นี่ อันนี้แก้ปัญหาไปเนาะจ้ะเนาะ กำลังสวย แหม เบิ่งเบิ่ง สิกำจัดหอยก่อน หอยนี่ก็ปีนขึ้นมาเด้ ปีนขึ้นมากินของแม่ใหญ่นางกับนะ กำลังสวยจ้ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เก็บจ้ะเพื่อนๆ มีทุกกิ่ง มีทุกกิ่งก้านสาขา พุ้นนะ สวยงามอีหลี เว้าถึงอันนั้น บ้านคนสวีเดนนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็มีกันเกือบทุกบ้านเด้อจ้ะ ต้นอันนี้ แล้วแม่ใหญ่นางซื้อมาปลูกอีกตัวหนึ่งสีดำจ้ะ ซื้อมาก็ประมาณต้นนั้น 50 โครนนี่แหละคือ อันนี้ซื้อมาจากไอ้เยตบวยเนาะ อันนี้ซื้อเท่าไหร่บ่ลืมแล้ว แต่ว่าเอามาปลูกอันไว้ 2 ปีแล้วจ้ะ เนี่ย เขาก็เป็นหน่วยเป็นหมาก เขาก็สิคอยเติบโตไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ แม่ใหญ่นางก็เอาเชือกมาผูกไว้ ให้เขาเป็นกอเป็นกุ้ม อันนี้ก็ ว่านี่ก็เป็นป่าผักเสี้ยนเด้อเพื่อนๆ เพิ่นไปสต็อกโฮล์ม เพิ่นก็ไปถอนมา แต่ว่าปีนี้บ่กินจ้ะ ปล่อยให้เขาเป็นหมากเป็นหน่วยขยายพันธุ์ไป เนี่ยเขาก็จะเป็นดอกแล้วตอนนี้ ดอกอันผักเสี้ยนจ้ะ นี่ผักเสี้ยน ต้นผักเสี้ยน เขาจะเป็นหมากแบบนี้เนาะ เขาก็จะโลนจะร่วงไปนำหมู่นี่ล่ะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งว่าเป็นหยังภาคเฮานี่คือบ่มีผักเสี้ยน มันคือมีแต่เยินเชอปิง แถวสต็อกโฮล์ม แถวพุ้นล่ะ ทางพุ้นน่ะจ้ะ เพราะว่าแม่ยายนางสังเกตเบิ่งต้นกระเทียมป่านี่นะ โอ้ย บ่แม่น ต้นผักเสี้ยน เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งอะจ้ะ เขาก็จะเลือกหม่องขึ้นเด้เพื่อนๆ เขาจะมักที่โล่งๆ ดินล้วนๆ จั่งซี้นะ เนี่ย ดอกเขาก็จะออกสีขาวๆแบบนี้ แต่นี่ผักเสี้ยนนะจ๊ะ นี่ผักเสี้ยน เอามาปลูกไว้ว่า ปีนี้บ่กินจ้ะ ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์เบิ่งว่าเขาสิไปฮอดไส ลองเบิ่งจ้ะ ว่าเขาสิเกิดขึ้นบ่แถวนี่ เอาว่ามาติดกับคลองน้ำนี่ล่ะจ้ะ ป้า อันนี้ห้าหล่อน ห้าหล่อน ห้าหล่อนป่า อันนี้ก็ได้ ก็เป็นหน่วยเกิดมาลองตองแต่งขึ้น นี่จ้ะ แต่อยู่หน้าบ้านพุ้นหลายคัก ห้าหล่อน ว้า แม่ยายนางอ่อนซ้อนก็เลยมาให้พี่น้องได้เบิ่งนำจ้านี่ เต็มต้นอยู่จ้ะ ปีนี้ละได้กินหลาย ปีกายนี้ได้กินหน่อยๆ จ้ะ เขาก็จะเริ่มขยายใหญ่ไปเรื่อยๆ เนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอ่อนซ้อน สวยๆ สวยๆ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน เอาไปกินส้มกับ ลูดใส่แล้วก็ใส่บักพริกผง ใส่ชูรสนิดนึง น้ำตาลอิหยังซี้นะ กินแทนบักแงวนะพี่น้อง ลิ้นจี่บ้านเฮานะ ฮู้จักบ่ <laughs> ลิ้นจี่ป่า บักแงวบ้านเฮานะจ้า นั่นแซ่บคือกันจ้า พอได้ส้มอยู่เนาะ นี่เด้ อันต้นสี อันนี้จะเป็นลูกสีดำนะจ๊ะ เนี่ย เอามาปลูก เพิ่งเอามาปลูกปีนี้จ้ะนี่ เขาก็จะชำเป็นตอแบบนี้มาเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็มาปลูก ก็สิได้กินอยู่หรอก ปีหน้าปีฮื้อก็สิได้กินอยู่เนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ ลูกเขาจะสีดำนะ นี่เขาก็เริ่มเติบโตขึ้นแล้ว อันนี้ก็ป่าผักเสี้ยน ป่าผักเสี้ยน แม่ยายนางรู้แล้วว่าเป็นหยังเขาคือบ่ขึ้น เพราะว่าหญ้าพวกนี้จ้ะ นี่ หญ้าพวกนี้คุ้มกดหัวเขาไว้ บ่ให้เขาใหญ่น่ะนะ แม่ยายนางก็เที่ยวเอากรรไกรมาตัดเด้ นี่ก็มีหญ้านี่แล้วบ่มีผักเสี้ยนพี่น้อง ผักเสี้ยนเขาสิอยู่หม่องโล่งๆ หม่องมันวัชพืชบ่หญ้าบ่อันนั้นแบบนี้ นี่หญ้านี่เป็นศัตรูกันจ้ะนี่ เขาก็เลยบ่ค่อย เขาบ่ค่อยขึ้น ก็จะต้นเตี้ยแบบนี้จ้ะ นี่ สิได้ส่ำนี่นะ บ่ได้เป็นกองามคือทางอื่นเนาะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้แม่ใหญ่นางหน่อยเด้อเพื่อนๆ เด้อ เดี๋ยวแม่ใหญ่นางสิตามไปนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่าน และสวัสดีค่ะ